จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดเหนือสุดแดนอีสาน มีวิถีวัฒนธรรมอันดีงามที่สืบทอดกันมาช้านาน มีความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ ในปัจจุบันมีกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่ในจังหวัดบึงกาฬจำนวน 6 ชาติพันธุ์ ได้แก่ ภูไทย ไทโซ่ ลาวเวียง ไทยพวน ไทยย้อ และคนไทยเชื้อสายเวียดนาม แต่ละชาติพันธุ์มีวิถีชีวิตและประเพณีวัฒนธรรม ความงดงามของอัตลักษณ์ที่แตกต่าง เป็นมรดกภูมิปัญญาที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ รักษาสืบทอด แต่ปัจจุบันมรดกทางวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิต อันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวของกลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดบึงกาฬ กำลังจะสูญหายไปตามกาลเวลา แล้วเราจะทำอย่างไร เพื่อเป็นการส่งเสริมรักษาพัฒนาและต่อยอด วิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดบึงกาฬให้คงอยู่ตลอดไป
สำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นความปรารถนาดีที่จังหวัดบึงกาฬ
นะเราจะเป็น หนึ่งการแสดงของชุมชน เผ่าบึงกาฬแล้วนะคะทีนี้จะไม่แยกเป็น
โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดที่จะเชิดชู
เผ่าโซ่ เผ่าคำเจริญอะไรนะคะ
ศิลปะวัฒนธรรมด้านการฟ้อนรำของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดบึงกาฬ
ทางโซ อะไรนะคะ
ที่มีอยู่หลายกลุ่มครับไม่ว่าจะเป็น
เซกาหรือ ของเวียดนามอะไรอย่างนี้นะคะเราจะไม่แยกเพราะจริงๆแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแยกแล้วของตัวเองเป็นใคร
ชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม พี่น้องไทยพวนไทยย้อ ไทยโซ่ ไลเทิง และก็พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆอีกหลายกลุ่มนะครับ
ถูกต้องไหมคะต่อไป ความเป็นบึงกาฬของเรา
ที่มีอยู่ในจังหวัดบึงกาฬเนี่ย
พอมาปุ๊บ การแสดงนี้เป็นการแสดงของชุมชนบึงกาฬเลยอะไรอย่างนี้
ได้พัฒนาทักษะ องค์ความรู้ ด้านการฟ้อนรำนะครับให้มีมาตรฐาน
นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวในตอนบ่ายเราก็จะ
ใช้สำหรับในการ ต้อนรับนักท่องเที่ยว และก็ใช้ในสำหรับการแสดงในวาระต่างๆที่สมควรต่อไปครับ
มา
สวัสดีค่ะ
ซ้อมกันก็ได้ค่ะของเวียดนาม
ดิฉันนางสาวสุพรรษาเพียรกล้ามาจากชุมชนชาติพันธุ์
นะคะ
ลาวเวียง หมู่บ้านหอคำอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดหนองบึงกาฬค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
รู้สึก
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นเกียรติและยินดีมากค่ะ ที่ทาง
ค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะ
เชิญชาติพันธุ์ ทุกชาติพันธุ์เข้ามา
มาสอนท่าของเวียดนามกันแล้วก็
เรียนรู้ทักษะการฟ้อนรำต่างๆ เพื่อมาใช้ในการ
เอามารวมกันกับของกลุ่ม
ส่งเสริมวัฒนธรรม
บึงกาฬเนาะเดี๋ยวหนูจะขอดูก่อนเพราะว่าที่เตรียมมาหนูก็ไม่ได้ดูว่ามันมีของ
การแสดงของแต่ละชาติพันธุ์ให้ประยุกต์แล้วก็สวยงามเพิ่มมากยิ่งขึ้นในการ จะส่งเสริมด้านการแสดงของชาติพันธุ์แต่ละหมู่บ้านให้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ
เวียดนามด้วยนะคะก็เลยแบบว่าตอนนี้หนูยัง สอนให้ไม่ได้นะคะแต่ว่าตอนบ่ายก็คือเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ อัน ผู้ข้าซื้อว่านางธิดาวันสุวรรณไต เป็นชนเผ่า ผู้ไทยมาจากอำเภอโซ่พิสัยบ้านธรรมเจริญ ค่ะ มื้อนี้มีความยินดีที่ได้มาหูจัก ที่ท่านวัฒนธรรมเพิ่นเชิญมาให้เฮาหูจัก การใช้ ในการเทคนิคในการฟ้อนค่ะ คือความรู้สึกที่ได้มามื้อนี้ก็คือดีเจอค่ะ เพราะว่า แต่เฮามีได้ความรู้เนาะเฮาก็มารับความรู้แต่ วิทยากรที่เพิ่นมาเชิญรับมามื้อนี้ก็คือเฮาก็มีความยินดีค่ะภูมิเจอหลายค่ะที่ได้มาเพราะว่า เป็นเสริมความรู้ของทีม ของผู้ไทยบ้านเฮาค่ะ
จำปาเอินอ เบบัว ยายลุงแซมไอ คุณอาประดาย สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮา ชื่อ วงเดือนบุราณสาร มาจาก ชนเผ่าบลูหรือไทโซ่หรือไทขาบ้านโพตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬค่ะ ดีใจค่ะดีใจ ได้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้ความรู้มากมาย ในวันนี้เกี่ยวกับท่ารำหรือเกี่ยวกับ ชนเผ่าที่จะมาร่วมกันในสังคมของจังหวัดบึงกาฬเราเนี่ยนะคะ แล้วก็จะได้นำไปปฏิบัติ ไปเสริมไปพัฒนาให้กับชุมชนที่ ในชุมชนของเรา แล้วก็จะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชนต่างๆชาติพันธุ์ต่างๆที่มีก็จะได้เป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดบึงกาฬค่ะ
สิ้นเจ้าค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันนางประมวลสันติวรากร จากชมรมสุขภาพดีที่ริมโขง จังหวัดบึงกาฬร่วมด้วย ชมรมคนไทยเชื้อสายเวียดนามค่ะ ของจังหวัดบึงกาฬนะคะ การมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก็มีความยินดีมากๆนะคะ ดีใจที่ได้มาร่วมแล้วก็ได้รู้วิชาเพิ่มขึ้น จากการที่อาจารย์ได้ฝึกสอนไปเมื่อกี้นี้นะคะ และเราก็จะได้เอาไปใช้ กับการแสดงของเราเพิ่มขึ้น จากที่เรามีอยู่ก่อนแล้ว แต่ก็รู้สึกว่ามันยังไม่มาก วันนี้มาเราก็ได้วิชาเพิ่มขึ้น และเราก็จะเอาไปใช้เนี่ยค่ะ ให้เป็นประโยชน์กับชมรมของเราค่ะ
จากกิจกรรมที่จังหวัดบึงกาฬโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬ ได้ดำเนินการเพื่อที่จะขับเคลื่อน อนุรักษ์ฟื้นฟูส่งเสริม และสนับสนุนกลุ่มชาติพันธุ์ให้คงอยู่ และสามารถสร้างรายได้ จากทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ สร้างความเข้มแข็ง และส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของจังหวัดต่อไป